ขึ้นเกียร์หนึ่งปุ๊บแง่ คือ เตะไป
เออดูความพยายามที่กาพยายามทำมันถ่ายคลิปมันแอบถ่ายคลิปอยู่
ทำอะไร <laughs> มันเป็นได้ยังไงวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อยากกลับบ้านแล้วเนี่ยกลับบ้านกูได้ตังค์
ดูความพยายาม
พี่กาอย่าโยนเกือบห้าสิบครั้งแล้วมั้ง
เกินแล้วล่ะ
มาเรียนมานาทีสองนาทีหวานทุกวัน
เออ เกินแล้วแต่ตั้งแค่สี่ใช่ป่ะ
อาจจนน้ำมันดมไอ้เหี้ย
ตั้งแค่สี่
ดูพยายาม
ไอ้ควายมึงลองอ่ะ แต่
เอ้ย
รถกระบะกับมอเตอร์ไซค์สามารถแข่งกันได้อะ มันจบเกียร์เลยอะ แต่ติดอย่างเดียวมันลงไปตรงว่างมันหัวทางมันไม่ค่อยเข้ากันมันก็มี
หึ
เฮ้ยเกือบแล้ว
เหยียบนะ
เกือบแล้ว น้ำมันเอียง
เอ้ย
โดนเก็บขึ้นมาในหัวในตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ยี่สิบครับ
ไม่ใช่นะ
ถ้าเวลาพี่ก้าวมันโยนแล้วมันแค่กับตรง
เอ๊ะ
กลับบ้านเลยไหม
นานจริงๆ
กลับเลยเปล่า
เอา
อ๋อ
เอ้า มันตั้งได้ยังไงวะ
เหมือนตอนเหมือนตอนที่เอเต้โยนนั่นแหละ
มันฟุกหลายรอบแล้วมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้ฟุกหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> มันจะฟุกอะไรหลายรอบขนาดนั้นอ่ะ
เมื่อกี้โยนเนี่ย เอานั้น
ไม่ที่โยนฝาแล้วตั้งบนพื้นอ่ะ
รถกับกิโล เหลือคุณของมานะ
เออ
เหลือคุณของ
อ๋อ
อ๋อ จะมาตั้งตรงนี้แทนเหรอ
จะตั้งอยู่
มันเกลียดที่ตรงนี้แล้ว ลองเปลี่ยนที่โยนใหม่ดิ เปลี่ยน
เอ้ย
ว่าหนึ่งศูนย์
เปลี่ยนที่โยนเออ
ไม่มีทางที่จะทำได้อีกรอบ
ทำได้
เพราะว่ามันตั้งมาสี่รอบแล้ว
ใช่
สี่รอบเลย
ใช่สี่รอบแล้วตอนที่เองไม่อยู่ไงเต้เองไปเพื่อพี่ก้าวโยนตั้งเลย
อืม ยกเครื่องไว้แล้ว ข้าม พอใส่ในเลย
เอโยนรอบสุดท้ายแล้วก็ไป
พอถ่ายคลิปปุ๊บมันมันโยนไม่ได้
เออขับมันติดเครื่องมันเลย
หายที่ไหนเลย ถ่ายคลิปปุ๊บมันโยนไม่ได้คอยดูดิ
เครื่องมันก็จะตกอยู่ประมาณพันกว่า
เออไม่ถ่าย
พยายาม
โยนจนฝามันนี้หมดแล้วเป็นดินแล้ว
นาน
เดี๋ยว
แต่ผมลืมตั้งรับชาร์จเลย
เอามือเอามืออย่างนี้ได้แล้วแต่เอาขาก็ได้
ตรงไหน
โอ้ สตาร์ทเท้ากับสตาร์ทมือมือก็
ไหล
สบู่ก่อนสบู่สตาร์ท มันรับน้ำหนักไม่ไหวอะฝามันรับน้ำหนักไม่ไหว
เอ๊ะจะตาม
เอา
ทีนี้
กล้องเบลอเลย
ไม่กูว่าน้ำมันเยอะเกินไปซ้ำ เยอะ
กล้องหายเบลอยังวะ
หายไปแล้ว
ดูฝามันดิดูสภาพฝามันดิ
หันหน้ามาหน่อย ติดกล้องไว้ด้วย
เอ้า
อ่ะอะ
อะไรอีกวะ
อะไร
โยนขวดมันมีแต่เรื่องแปลก
เรื่องแปลก
โยนทำไมขวด
เรื่องแปลกๆมาเต็มเลย
จะล้มจะล้ม ไม่มีทางที่จะตั้งได้อีกรอบหรอก
ๆไม่ถ้าเองฝึกโยนขวดนี้เองลองแตะดับโยนจากขวดเล็กขึ้นก็ไปขวดใหญ่ขวดใหญ่ขึ้น
โยนมาสามนาทีแล้วไม่เห็นตั้งสักรอบเลย
ไอ้แกยกขึ้นไหม
นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
ดับไปตามแผน นี่ไงกูบอกแล้ว ขอเกียร์พี่ขออย่าง
อ่า
นี่ก็ไม่มีทาง
หนักกว่าพี่เก้าอีกพี่เก้าเฉียดตั้งสี่ห้ารอบแล้วนะ
โอ้มันไม่ได้ไม่มีทางที่ทำได้ เพราะว่ามันพุ่งมาสี่รอบแล้ว
มันทำได้ถ้าพี่เก้าหาถ้าพี่เก้าหาวิธีโยนเจอเหมือนตอนไอ้สี่รอบที่แล้วอ่ะ
ถ่ายหน้าพี่กาวไว้แล้วไปแปะเป็นช่อง
อีกแล้วอ่ะ
ฮะ
อีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ค่อยไปดูคลิปย้อนหลัง
มันต้องตั้งด้วยฝา ไม่ถ้าเองถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนที่พี่ก้าวโยนครั้งแรกจะเห็นตั้งบ่อยนะ
จะโยนมาห้านาทีแล้ว
เลย
ถ่ายมาสี่นาทีแล้วเห็นตั้งเลย
ไอ้โง่
เอามาอีกด้วย
ถ่ายหน้าพี่กาวไว้เอาไปแปะหน้าช่อง
เออ
เอาถ่ายทำไมอ่ะ
<laughs> แปะเป็นพวกช่อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบลอบ่
ไม่เบอร์เบอร์ตามพี่ก้าวเบอร์เบอร์แค่ปาก
ตั้งตั้งได้
<laughs> คนร้ายหลบหนี
เอ้ย
โยนมานานแล้วไม่เห็นตั้งสักรอบเลย
ตอนเนี่ยไม่กูตาได้
หาฝาใหม่แป๊บ
<laughs>
ฝานี้มันเละแล้วมันมันเละเกินจะโยนไม่ได้แล้ว
เอา ไปละ
พอละตั้งเลยพี่เข้าไปไอ้คนที่ทื่อเลย
กลับบ้านไหม ฮะ
ก็กลับดิ ถ่าย
ไม่
ถ่ายไปด้วยเอาไปแปะเป็นปกช่อง
โหดูสภาพฝาที่โยนมา
วีฮานา
นี่
ดีมึงก็ได้มา ลองเป็นปกช่องเลย
เออมันเสียเยอะ
ไม่รู้ว่าใครสี่โมง
มันไม่ได้
มันได้เนี่ยดูฝานี่ดิ
โอ้
กูว่าได้กลับสี่โมงครึ่งแล้วเราดู
เดี๋ยว
เฮ้ย
เนาะ
อืม อืม
มาแล้ว
เกือบ
ถ้าเห็นไฟรถขี่กลับบ้านเหรอขี่กลับบ้านให้มันขี่เอง
งั้นเราเปิดก่อนไหม
กล้องเบอร์
ไอ้กูงงที่แกเอาเกียร์ไอ้
ไปเปิดก่อนไปกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยจับกระเป๋าไว้ทำไมฮะ
เอ้า
เอ้า
มันจะตั้งก็ตั้งเลยเหรอ
ไอ้น็อตเดินไปปุ๊บได้แล้ว อะไรมันได้ได้ยังไงวะ
กูไม่อยาก
รอบที่ห้าไหนอะ
เอาไม่ได้รอบห้า
ยี่
รอบห้าได้อะ
เนี่ยสี่รอบอยู่ในฝาเนี่ย
อันนี้รอบห้าฝาใหม่
ฝาใหม่รอบแรกแต่ฝาเนี่ยสี่รอบแล้ว
ไปตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้อง
เรากล้องตั้งไว้ประมาณสามนาทีเดี๋ยวกลับมาใหม่ดิ เอ้า
อ้าวอ้าวเฮ้ยไม่ตั้งต่อหน้าต่อตาเลย
มันโยนไม่ถึงสิบครั้งเลยเมื่อกี้
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงประมาณตรงนี้พอดีเลย
นี่ ตรงร่องอ่ะ
เออเนี่ยตรงเนี้ยซูมไว้ด้วยนะ
นี่เนี่ยเนี่ยอันนี้คือสภาพฝาที่โยนมาเป็นหลายสิบรอบ
ซูมซะด้วย เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้
เหมือนรู้ เอามาดิ
ไม่ไม่ต้องตั้งมุมกล้องจากข้างล่าง
เอามาดิ
เนี่ยตั้งเนี่ยไปเนี่ย
มันมองเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
เออเราจะถ่ายทำ
มันมองไม่เห็นถ้าขวดตั้งมันก็มันก็เงยขึ้นมาดู
มันตกไปหลายรอบแล้ว
ไอ้ดวงพี่ได้จะติดลบ
เฮ้ย
โอ้โอ้เกือบแล้วนะโอ้
ติดลบ เอาเอา
เอา
เอาอย่าไปตั้งขอบนะเหรอ
อ้าวจอตั้งเลย
เป้รถออกมาก่อนมาเป้เอารถมาจอดนี่
ล็อก อ๋อ
เอา
อ๋อ ไอ้วางไว้ตรงนี้มันจะตั้งตรงนี้
<laughs> สามรอบเลยเนี่ย เอาไป นะ
ตีแลน ห้อง ก็จักรยานที่จอดนี่เต้ ไม่ไม่ไม่ไป ไปด้วย เอ้ยมันเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไหม เอาว่าฝาโค้กมันไม่ได้ฝาโค้กมัน
มันบวม
ไม่มันมันบุกขึ้นอ่ะมันบุกขึ้นข้างบนอ่ะฝาโค้กอ่ะอ้าว
อ้าว
อ้าว
เมื่อไรจะกลับบ้านเนาะ
มันจะมีช่องรับของโค้ก
มันไม่ได้หรอกเชี่ยเชื่อมึงได้เหรอ
ได้หกรอบแล้ว
ได้หกรอบไปเต้
มันได้หกรอบแล้ว
หกรอบแล้ว
เอาให้ได้สิบรอบ
ทำได้เต้เท่งอยู่เท่งมีเวลาอยู่ทั้งคืน
เอาให้ได้สิบรอบ
เอ็งทนดูไหมล่ะเต้เอ็งทนดูไหมเอ็งทนดูไหม
ไม่อะ
เอ็งทนดูไหม
ไม่แค่มาบอกก็จบแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้อยากดูหรอกแค่มาบอกก็พอ
ไม่ไม่ถ้ามาบอกเดี๋ยวจะไม่เชื่อเพราะว่าเขาจะทำนี้ถ้าถ้าเอ็งบอกเขาบอกว่าเขาจะจับตั้งจับตั้งจับตั้ง
เฮ้ยไม่เชื่อหรอกพี่
มันมีคลิปถ่ายไว้เนี่ยคลิปถ่าย
ไม่ถ้ามันโยนสองขวดพร้อมกันอ่ะแล้วตั้งอ่ะมันจะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ โอ้ยไม่เชื่อ
เออ
กูถ่ายหน้ามึงเนี่ย
หรอก
ตั้งเป็นเกย์เนี่ย
เอามา
นะ
นั่นไงก้าวตั้งอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
โคตรเกย์
ไอ้เหี้ยมันไม่เก็บกุญแจให้กูอ่ะ
โอ้เข็นมา ไม่มีทางทำได้
เนี่ยบาตรง
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์มาก้าวมาเว้ย
เพราะว่านุบเกินไป
เว้ยไม่ได้นุบหรอกแค่นุบ
บาตรงนี้ นี่ยะ
เน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เน่ ใครขยับโต๊ะ ไอวีแน่นอนเลยไอ้เหี้ย
ไอวี
ไอวี
ไอเมื่อกี้กำลังถ่ายติดเลย
เออมึงมา รุก
เออว่ะกู
ชิดได้ทุก
เออว่ะ
เข้าใจเนาะ มึงนั่งทางนี้
อ๋อ เออว่ะ
แล้วมึงรุก
เออว่ะเหี้ยเอาใหม่เอาใหม่
หยิบไหม
ว่าไม่มีทางทำได้หรอกถ่ายติดแล้ว
เอ้ยรอบเดียวน้องดู
ถ่ายติดด้วยนะไม่ติด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ไหนถ่ายเลยสิส่งส่งด้วย
ฮะ
นี่
ส่งไปทำไมวะ
ไม่เชื่อ
ส่งให้ก้าวดูอ่ะ
ถ่ายเชี่ยอะไรเกเรน
ยุ่ง
ไปคนตาเอียง
อ้าวถ่ายคนที่มันแบบว่าอะไรวะ
นางอมขวด
แล้วว่า
ไอ้เหี้ยนี่ขยับอย่างเดียวเลย
จำของไม่ได้อะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เก้าไอ้สัตว์บรรจงไอ้เหี้ย
ทำไม่ได้
เอาจะเอากลับหัวนั่นบอก
เออ
เออ
อ๋อ ไอสัตว์คุณว่าก็อีกอย่างหนึ่งที่
เหี้ย
ใช่ไหมน็อต
ไอ้พวกมึงอย่าหู
น้ำมัน
ชั่วโมงสุดท้ายที่เร็ว
กันดิ
อะไรน็อตกลัวกลัวออกกล้องบ่น็อต
อ้อ อ้อไอ้เหี้ย
กู live stream อยู่นะนะน็อตกู live stream แม่งเลยไหม
อ๋อ
เนี่ย เจนเจนกูโยนไปเนาะขยับขยับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูขอไปกูแม่งที่นี่โคตรหลวมอ่ะ
ไป
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อยากได้เลย
ไม่ได้ครับไม่
ไม่ได้
แบบเวลาโดนอะไรไม่ติด
ได้ครับ โอเคฟุก
ได้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยกันอันตรายมีคนโดนตั้งเยอะเกินเนิบเนิบเนิบ
เวลามันลง
เนิร์ฟทำไมแค่เจ็ดรอบเอง
อ่านี่เนิบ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 ดูอะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยตั้งแล้ว
ไม่มันจะเนิร์ฟกู
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวรอบนี้ดูเลยรอบนี้ดูเลย
ไอ้เท้ามัน
อ๋อเหี้ยขันขากู
ผีเหี้ย
ถ่ายมาสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย สิบนาทีสี่สิบเก้าวิ
มันพื้นที่มันไม่เท่ากัน พื้นที่ไม่เท่ากัน
รถกูต้องไปหาเข้าคาแคบ้านสีกวนนั่นแหละ
กลับได้ยัง
คาแคบ้านสีกวน
กลับได้แล้ว
เฮ้ยกลับได้แล้วเหรอ
เต้ไปล้างไหมกูกูกับพี่กูจะไป
เดี๋ยวตัวเองกลับ
เรือ
ล้างคาแคบ้านสีกวนไม่ทัน
อยู่ไหนแล้วไป
โอ้ยโยนตรงนี้ไม่ไปนู่นไอ้เหี้ย
นิ้วกู
เรากูได้ไปล้างเสาที่คาแคสีกวนคือกู
เจน โดนขามึงเนาะแต่มึงโดนนิ้วกู
มันล้างมันไหลไหมไอ้เจ๊บอก
สลับกัน
เฮ้ยเอากล้องมาถ่ายสภาพฝาหน่อยดิ
บอกน้ำล้าง มีที่ล้างสองอัน
อืม
โฟกัสหน่อย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
ไม่เบลอโว้ย
น้ำแม่งแม่งแม่งเท่ากันไอ้เหี้ย
ไอ้ร้านขายแว็กอะไร
โอ้ย
เข่ากูอีก
ข้างๆมันบอกเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ล้มครับล้ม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 
เอาเออเฮ้ยฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้มันมันมันล้มเฉยๆครับ
เมื่อกี้มันได้อีกแล้วอะอะไรเนี่ย
มันไม่ได้
อะไรรอบที่แปดแล้ว
ได้แปด
ทำไมกูโยนไม่ได้สักทีวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันต้องเอามันต้องเอาฝากระแทกลงแรงๆเลย
เหลือทำปกคลิปอีกหนึ่งหรือ
เนี่ยมันต้องเอาฝาลงไปเนี่ย
อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ถ่ายมาสิบเอ็ดนาทีไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสาระเลย
สาระอย่างเดียวก็คือตั้งขวด
โอกาสที่ที่ร่วงอยู่
ตั้งทางฝา
ไม่ไม่ตั้งขวดอย่างเดียว
ซี่รวดโอกาสสูงแต่
โยนจนจะยังไงก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
แต่ไอ้
หรือว่าตัวเราทำ
ตั้งทางฝาของขวดอะแค่ตั้ง
แล้วเราต้องโยนสองขวดให้มันตั้งเพราะ
ซี่รวดมันไม่มีสตาร์ทมือก็
โอ้ย
ไม่แต่ทำ
กูโยนโดนแต่ขอบอย่างเดียวเลยอ่ะ
ซี่รวดมันจะ
พอแล้วมั้ง
เนาะ
เนี่ยมาตรงข้างหน้ามันไม่มีสตาร์ทมือ
ถ่ายสิบชั่วโมงอ่ะ
สิบสองนาทีแล้ว
ว้าย
จนกว่าชิ้นมันจะตั้งได้
จนกว่ากูจะตั้งได้ทุกคนก็ได้กลับบ้าน
ก็อยู่ห้าโมงห้าโมงอย่างเงี้ยแหละ
ชาติหน้า
พอดี
เออโชคดีไปเฮ้ย
ว่า
ไปโชว์ไปเลยตึงตึง
ก็คือมึงหมายถึงตั้งด้านนี้ กลับด้านได้
ไม่แต่
อ๋อ
อ่ะนี่รอบนี้ได้เลยกลับบ้านทุกคน
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
มีทางเนี่ยเต็มเลยเนี่ยหลายทางเลย
อ่ารอบนี้ทุกคนกลับบ้านได้ไม่มีไม่มี
เนี่ยทางมึงทางไปมึงไป
ไม่ไม่ต่อย
อ้าววันนี้กลับบ้านยังไม่ได้กลับได้ยัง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 
ทาง
รอรอ
ขาเนี่ยเวลาขากูไปโดน
รอรอรอ
เสียงมันดังอยู่
รอรอรอ
กราบกราบ
โอ้ยรีบรีบรีบโอ้ยเหี้ย
เต้นออกไปโดนหน้า
มันก็ไม่ต่างกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ ย
โดนหน้านี้
เพื่อการกลับบ้าน
ต่อรอบออก
ต้องรีบกลับเราต้องรีบกลับ
เต้แหละ อยากเล่น
ไอ้กลับโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย อ้าว
ไม่อยู่ไม่ได้
เหี้ยแม่งจะได้กลับบ้านไม่ได้กลับ
เมื่อกี้กล้องโฟกัสทันนะ แค่แค่เสี้ยววิอะ <laughs> เสี้ยววิโผล่มาเสี้ยววิแล้วหายไปเลย
แม่งไอ้สัตว์ความหวังของอยู่ที่กู
เฮ้ยเรามาทำเมื่อกี้คนสามคนช่วยกันโยนขวด
อ้าว เครื่องกลับบ้านเหรอ
กลับยังยังกลับยังไม่ กลับได้ยัง
ทำทำไมวะ
อ๋อไอ้เหี้ยเอามาดี รีบไปเลยไปเลย
นี่ไงกลับแล้วหนึ่งคน หลบดี ฟังทางรถ
กู
ไกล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 
ขาเคยเนี่ย
ยังยังไม่ได้ ยัง
เสี่ยววิ
ยังกลับยังไม่ได้ครับ
แม่งมาเสี่ยววิ
รอบนี้ครับรอบนี้ยังไม่ได้เหมือนกันครับ
เย็นถ้าล้มอีกอะ
รอบนี้กลับได้ครับโอ้ย
อืมเออเออ
ได้แล้ว
โอ้ย
เออ
ไปครับกลับบ้านทุกคน
โอ้โอเคจบคลิปอะไรเฮียแม่งไม่มีเฮียอะไรถ่ายมาสิบสี่นาทีเนี่ย